ให้ลองลูก เจ้าจ๋าเจ้าจ๋า ลองทำไม ยายจะช่วยชีวิตหนูนะ หนูตกน้ำยายช่วยหนูนะ นกอีหยังบ่เคยเห็นเกิดได้ไงมานะ ถามว่านกขมิ้นนะเนี่ยมาโตใหญ่แท้ ฮะ นี่เข้ากล้องเข้ากล้อง เข้ากล้องหนูเข้ากล้องเข้ากล้อง นกอะไร อะอะ
นวล
ไม่รู้เลยว่านกกูช่วยเหลือมันมาเนี่ย ฮะ เอาอีกแล้ว เนี่ย นกตกน้ำ จับมาช่วยเหลือชีวิตนี่ นกอีหยังแค่นี้เดี๋ยวนี้เนี่ย นกอีหยัง นกอะไรหนู อืม อืมนกอะไร นกอะไรยายช่วยหนูนะ หนูกลัวเธอไม่ต้องกลัวยายจะปล่อย ยายช่วยขึ้นจากน้ำ อืม อืม โอ้จะดิ้นให้เหนื่อยตัวเองทำไม เอา ไม่จิกยายให้ยังนะ ช่วยนี่ช่วยนี่ช่วยนี่ผู้ขาดตกน้ำนะเจ๊ หล่อไหม นกตัวผู้หรือตัวเมียวะนั่น นกอะไรคะ เนี่ย นั่นน่ะ น่าสงสารมากเลยอืม เราจะเห็ดคำใหญ่ไร อืม อายกล้องดิ
อย่าอายทำไม
อืม อืม ไม่กินคำใหญ่เลยไหมลูก อืม กล้วยสุกเอา อืม ไปเอากระดาษมาห้องนั่นล่ะ นี่ห้องหน่วยกล้วยเนี่ยไว้มันอันพับอันมา ฮะ ฮะ จิก เออโอ้โหเก่ง เก่งเว้ย เออเออ
โชว์กล้องอะเฮ้ย
เออ
เฮ้ย
มันจะกลืนได้ดิกันคำใหญ่ปานนั้นนะ เกาะยายพอยอมวางจากมือยายเลยนะฮะ ฮะฮะโอ้โห โลภไรหิวจัดเนาะ อ่าหิวอะไร
นี่ กล้องเห็นกล้องไงเห็นกล้อง
เออแล้วก็จ้อยไหลพอ เนี่ย ปล่อยนะลูกนะปล่อยแล้วนะ นะปล่อยหนูแล้ว
เป็นนายแบบ
ไปไหมบินได้ไหม
ผู้หล่อเรา
อืม หนูบินได้ป่ะลูก อืม ปล่อยแล้วไปได้บ่ฮีเนี่ย เอา เอาเอา เอา น้ำแม่น้ำแม่ โอ้ย เดี๋ยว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 มาที่คุบลูกพอแล้วมึงอ่ะ